สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบนะคะมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยแบบนี้ค่ะในทุกวันอาทิตย์นะคะเวลาเดิมก็คือ 15 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกาแบบนี้ก็จะอยู่กับดิฉันออยณัฐิชากรกลัมพนันนะคะคุณผู้ชมคะศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยสำคัญไหมถือว่าสำคัญนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่สามารถพลิกชีวิตให้ใครหลายๆคนไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะความเชื่อหรือความงมงายมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะคะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาหันเหความสนใจมาปรับเปลี่ยนในเรื่องของฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะนะคะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่ใครได้ลองปรับเปลี่ยนแล้วชีวิตดีขึ้นจริงๆนะคะเป็นไปตามที่ได้มีการปรับเปลี่ยนจริงๆเพราะฉะนั้นค่ะนะคะรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตเนี่ยนะคะต้องบอกแฟนคลับของอาจารย์โชคดีด้วยแล้วก็แฟนคลับของรายการด้วยนะคะว่า อยากจะให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนดูว่าจริงๆแล้วหัวใจสำคัญของการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนลองเปลี่ยนดูค่ะนะคะเปลี่ยนแล้วก็คอยติดตามดูว่าฮวงจุ้ยเนี่ยทำงาน เมื่อไหร่ถึงจะทำงานแล้วทำงานเนี่ยได้อะไรในชีวิตบ้างนะคะออยรับรองนะคะว่าสิ่งที่คุณเห็นน่ะมันมีอะไรที่เปลี่ยนจริงๆนะคะแต่อยู่ที่ว่าคุณกล้าที่จะเปลี่ยนหรือไม่อย่างไรเท่านั้นเองนะคะซึ่งศาสตร์ของอาจารย์โชคดีเนี่ยเราพูดกันเป็นประจำว่าเป็นศาสตร์ที่ไม่มีการทุบทิ้งหรือถอนแต่อย่างใด แล้วที่สำคัญก็คือนะคะถ้าได้มีการไปดูที่บ้านแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์จะดูแลเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยนะคะจะไม่มีการเรียกเก็บเงินซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกนะคะอันนี้ไม่มีการหลอกลวงโดยเด็ดขาดนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องดีๆมาให้ได้ติดตามเช่นเคยนะคะแล้วก็สวัสดีแฟนคลับของอาจารย์ด้วยนะคะแฟนคลับของรายการด้วยเช่นเดียวกันแน่นอนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ใน YouTube ด้วยนะคะในรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ค่ะนะคะถ้าวันนี้มาพูดถึงเรื่องของพื้นในบ้านถือว่าเป็นฮวงจุ้ยสำคัญไหมสำคัญค่ะนะคะแล้วพื้นต่ำหรือพื้นสูงล่ะจะดีกว่ากันแล้วถ้าเกิดพื้นหน้าบ้านมันสูงกว่าหรือต่ำกว่าเราจะต้องมีการปรับแก้ไหมและแบบไหนคือแบบที่เสียและแบบไหนคือแบบที่ดีวันนี้มีคำตอบแน่นอนนะคะในประเด็นที่ว่าพื้นต่ำในบ้านดีหรือเสียมากกว่ากันอาจารย์โชคดีอยู่ข้างๆไว้แล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก่อนเข้ารายการนิดนึงมีข่าวดีมีข่าวดี
นะคะทักทายหน่อย ค่ะ ลืมไปเลยอาจารย์มีข่าวดีนะคะอยากจะมาบอกเพื่อนๆให้มา
ข่าวดี <laughs> ครับ ครับ
ร่วมกันแชร์ประสบการณ์กันสักหน่อย แต่ว่ามีเงื่อนไขนะ
ครับ
เงื่อนไขในที่นี้ก็คือนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆที่
ยังอาจารย์ยังไม่เคยไปดูให้ที่บ้าน
มาแชร์ประสบการณ์ ต้องเป็นคนที่อาจารย์ยังไม่ได้ไปดูให้ที่บ้านนะคะแต่ว่าได้มีการลองปรับเปลี่ยนโดยดูคลิป
ครับ ครับ อืม
หรือว่าดูรายการของอาจารย์เนี่ยแล้วไปลองปรับเปลี่ยนที่บ้านมีประสบการณ์ว่าพอเปลี่ยนแล้วชีวิตเป็นยังไงดีขึ้นในรูปแบบไหนมาเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ อืม
ผ่านในคอมเมนต์เนาะอาจารย์นะคะ
ครับ มีอะไรให้พี่
มี
มีอะไร
อาจารย์บอกว่ามีของรางวัลให้ด้วยถ้าเกิดว่า
อ่า อย่าเรียกว่าของกำนัลคือ ให้จากใจให้จากใจ <laughs> ให้จากใจถ้าของรางวัลเหมือนกับการเล่นเกมเนาะบอกไม่ต้องเล่นเกมของอาจารย์
ให้จากใจละกัน <laughs> เป็น ไม่ใช่เล่นเกมแล้วกันเนาะเอาแบบ
ให้ง่ายๆเลยนะครับก็คือเป็น
มาแชร์ประสบการณ์อ่ะ
แชร์ประสบการณ์ว่าสิ่งที่ ไปดูในคลิปนะของอาจารย์แล้วเนี่ยแล้วก็มาปรับ
ลองทำตามดูอ่ะ
ลองทำตามลองทำตามดูว่า
เราได้อะไร
สิ่งที่อาจารย์พูดมันจะจริงหรือไม่จริงเราลองปรับเปลี่ยนดูพอปรับเปลี่ยนแล้วมีอะไรดีๆคนไหนที่ถูกใจอาจารย์นะถูกใจ
ค่ะ ต้องถูกใจอาจารย์ด้วยนะ
ต้องถูกใจอาจารย์นะถูกใจทุกคนอะไรส่วนใหญ่นะแต่ว่าเอาถูกใจที่สุดละกันถูกใจแล้วอาจารย์จะมีของ
<laughs> ค่ะ รางวัลมีของสมนาคุณให้
สัมมนาคุณ ถูกต้องเลย
นะคะ
ไม่ยุ่งยากนะ ท่านใดที่ส่งมาก่อนแล้วเข้าตานะ อาจารย์จะมีแจกเสื้อให้2ท่าน
สองท่านนะคะ
นะให้ 2ท่านเลยนะครับ
นะคะ
ไม่อะไรยุ่งยากเลยนะก็คืออาจารย์อยากจะทราบว่าสิ่งที่ ได้ ถ่ายทอดในคลิปมาเนี่ยนะ
ได้ประโยชน์อะไรบ้าง
หลายๆท่านก็ ลองไปปรับเปลี่ยนดูนี่ในกรณีที่ยังไม่เชิญอาจารย์ไปดูนะไม่ใช่ว่าอาจารย์ไปดูแล้วนะเอาคนที่อาจารย์ยังไม่ไปดูแล้วก็ยังไม่รู้จักอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นแบบไหนแล้วก็หลังจากมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยมีอะไรที่
ค่ะ
ดีสำหรับชีวิตเราบ้างดีสำหรับครอบครัวของเราบ้างนะอยากให้แชร์ประสบการณ์นิดนึงนะครับแล้วก็อาจารย์ดูแล้วอาจารย์จะมีสิ่งที่ดีๆมอบให้กับคุณ
ค่ะ แชร์ประสบการณ์เล่าให้ฟัง